ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม มาวิน Channel กับป้าต่อยคนมีเส้นนะครับ กสิได้พาท่านผู้ชมนะครับมาตามต่อกับเลขปริศนา
แม่นค่ะ
ของพระอาจารย์จบกนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเที่ยวนี้เนาะครับป้าต่อย เพิ่นได้พาผมไปหาพระอาจารย์ กับไปหาเพิ่นหลายเที่ยกับบ่พอเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่วัดนะครับท่านผู้ชม
แม่น
อ่า งวดที่แล้วนะครับงวดที่วันที่สองพฤษภาคมก็ได้คุยกันกับป้าต่อยได้ว่า
มาสิลง
ที่ลงเลขให้
ลงคลิปให้
เอ่อลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้เบิ่ง
ค่ะ
บาเนียนป้าต่อยเราเอา
ใส่ถุง
เอาเอาใบนั้นไปใส่ถุงใส่กระเป๋ามันนี่เอาไปซักไปแช่น้ำนะครับท่านผู้ชม
ใส่กระเป๋าเสื้อ
มันก็เปื่อยเบิดแล้วครับ เปื่อยเลี้ยวหาตัวเลขก็เห็นเพราะว่าเพิ่นเอาไปไปซักไปยอง จนประมูลอุยปุย วันนี้งวดนี้ ก็เลยไปหาพระอาจารย์ไปตั้งหลายรอบครับก็จังพอเพิ่น เพิ่นชื่อว่าอาจารย์จบกนะครับท่านผู้ชมเพิ่นเพิ่นก็เป็นพระอาจารย์ เป็นพระพระ
เพิ่นบ่ค่อยอยู่วัด
พระสงฆ์ที่บ่ค่อย
แม่นเพิ่นไปเรื่อยๆ
เพิ่นมีงานในไอ้หยังเขาเอิ้นงานปริวาส งาน ตามวัด
ไป
ที่ รอพระมาหันวันนี้เพิ่นก็สิไปไปซอยไหมครับเพิ่นเป็นพระที่ พระสร้างพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
แม่นเพิ่นเดินธุดงค์สาย
เออเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่วัดเนาะยายต่อย
แม่นค่ะ แต่ว่าไปเที่ยวนี้ใครเด้อไปพ้อเพิ่น
อืม
อันนี้ของงวดวันที่
เอ้า ป้าต้อยได้ไปคุยกับเพิ่นอย่างแน่ตอนนั้น เขาคุยนั่ง สนทนาธรรมกับอาจารย์มัน
อ๋อเพิ่นนั่น เพิ่นก็บ่ค่อยเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยปากค่อยเว้าปานใดดอกค่ะท่านผู้ชม
อืม
อาจารย์
เพราะว่าผมก็ไปจังหันปกติธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชม ก็พอดี ก็บ่ บ่ได้ถามอ้อมค้อมไปไกลเนาะครับกับอาจารย์ก็เลยว่า อาจารย์ มื้อนี้ ผมกับ กับเจ๊ต้อยกับป้าหาพระอาจารย์ มาหาของดีนำล่ะครับของดีก็คือ ขอโชคขอลาภ เป็น อ่า เลขเว้าตรงๆอืมว่าอยากมาขอ เลขไปฝาก เอฟ ซี ทั้งบ้านเพราะว่าเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านที่กำลังรอคอยความหวัง
แม่นค่ะ
เรื่องโชคลาภเนาะ แต่ว่าอยากเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องมาวินทั้งช่องป้าต้อย เพราะว่าก็บอกสู้เพิ่นฟังดอกว่าหมดผมเฮ็ดเฮ็ด YouTube เอ่อเฮ็ด YouTube เพื่อ <coughs> นำเสนอด้าน
เพิ่นว่าอยู่ได้อย่าอย่าอย่าเอาชื่อไปอั่นออกอันนี้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
การขอโชคขอลาภ
<laughs> เพิ่นว่าอย่าเอาชื่อเพิ่นไปออกอัน
ลืม
ช่องเด้อว่าซั่น
ลืมแล้วแล้ว
นั่น
แต่ว่าก็บอกเพิ่นไปแล้วว่า
อืม
อาจารย์อาจารย์ว่าหั่นเนาะตอนตอน ขึ้นต้นคลิปผมก็ได้ผมก็ลืมข้าวไป
เพิ่นว่าชื่อเพิ่นบ่ม่วน
อืม นะครับ
อันนี้เพิ่นก็ให้มาของงวดวันที่
ที่สิบหก
สิบหก
พฤษภาเนาะยายต่อย
แม่นสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะ
ครับ ก็เป็นเลขปริศนาคือเขาอะครับเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้
แม่น
ก็ให้ เอฟ ซี ลองไป ไป ตีกันเบิ่งนะครับว่า สิได้เลขตัวใดเพราะว่าผมกับ ป้าต้อย
ถามเพิ่นตรงๆว่าให้เอาเป็นโตมาโลดเพิ่นก็บ่บอกเป็นโตแหม
เออเขียนเป็นให้
เพิ่นก็เขียน
แต่ว่าเอาคันว่าบ่อยากให้บอกชื่อชื่อเพิ่นเพิ่นก็ยังเขียนชื่อใส่กระดาษมาอยู่เดะยายต้อย
นี่
<laughs> เขียนชื่อใส่กระดาษมาอยู่
เขียนชื่อใส่กระดาษก็ตามนั้นล่ะไป
เออ นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงใกล้ๆเนาะครับนี่ครับที่ที่เพิ่นให้มา
แม่นค่ะเดี๋ยวสิถ่ายซูมให้เบิ่งว่าเป็นตัวใด
นะครับ
แล้วก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ตีเอาว่า ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
กับแล้วก็เม้นมา ว่าผู้ใดแต่ละคนเห็นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะว่าเป็นตัวใดตัวใด
ครับ ลองเม่นมาเบิ่งนะครับเด้อบ่ได้ตีได้ตัวใดมีโชคลาภ
แม่นค่ะ
พองวดงวดเอ่อวันที่เท่าใดก่อน
วันที่หนึ่ง
งวดก่อนเนาะที่หนึ่ง
แม่นค่ะวันที่หนึ่ง เฮ้ยวันที่สิบหก
บ่แม่น เออสิบหกเมษายนต่อ
สิบหกเมษา
ผู้ลางคนเพิ่นก็ตีถือแล้วครับท่านผู้ชม ที่ได้เป็นสองศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกบ่
หนึ่งศูนย์หก
คนก็ตีบ่ถือกะอ่านานานะครับนานาจิตตังนานาความคิด
แม่นแล้วแต่สิเห็นแหมว่าเห็นเป็นตัวใดว่า
เออ
แล้วแต่ดวงล่ะเนาะ
นี่แหละครับ ผมเบิ่งแล้วผมแล้วก็ก็ยังอู้จะว่าสิตีเป็นตัวไหนเนี่ยแต่ว่าที่แน่ๆผมเห็นเป็นมันก็มี
จ้ะ
มีสี่มีหกมีสอง
ก็ให้ท่านผู้ชมตีเอาล่ะเนาะ
คือว่ามีเจ็ดพุ่นเหรอครับมันตัวใดแน่เพิ่นก็
แต่ละคน เห็นบ่คือกันแล้วก็ดวงแต่ละคนก็บ่คือกันค่ะ
ครับ ครับ เพราะว่าทางผมกับป้าต้อยก็หาแนวทางมาให้ท่านผู้ชมนะครับ
แม่น ค่ะ
ให้มีแนวทางมีช่องทางหลายๆอ่าหม่องหลายบอนมาเปรียบเทียบกันนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง
ครับ
คักๆว่าเป็นตัวใดเนาะ
อืม นี่ตัวบนมันเป็นเลขหกอะไรเนาะยายต่อยเป็นสี่เป็นหกเป็นสองเป็นเจ็ดเป็นแปด
แม่นเป็นห้าก็ได้ แล้วแล้วแล้วแต่ผู้ดวงดีผู้มีโชคมีลาภเนาะก็ตีเบิ่ง
อืม
แต่ว่าคันผู้มีโชคเพิ่นก็เห็นสามตัวตรงๆก็ได้เดะล่ะ
แม่น
อืม อันนี้ช่องมาวินกับป้าต้อยเนาะค่ะก็ หาเสาะหาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งได้แยงนำกันเนาะว่า แต่ละหม้องแต่ละบ่อนหาเที่ยมันตรงกับ ไอ้ท่านผู้ชมฝันหรือว่าได้มาจากสถานที่ต่างๆ เนาะค่ะว่าเป็นตัวใดจั่งซี้ หาเที่ยตรงกัน
ครับ นี่แต่ว่า
เพื่อเป็นแนวทาง
แต่ว่านี่ก็เป็นเลขหกแล้วเนาะ ชัดหก
แม่นหกก็ได้
อ๋อนี่เป็นสอง
อันนี้เป็นเจ็ดก็ได้
เออเจ็ดเป็นแปดเป็น
เป็นแปดก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้
อืมอ่ะ
อืม
นะครับท่านผู้ชม
ดวงแต่ละคนแต่ละอัน
อืมถ้ามีบุญวาสนาเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้ามีโชคมีลาภก็ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นนะครับ ไปเดี๋ยวป้าต้อยเดี๋ยวเอากล่องไปไปซูมให้ไปไปเบิ่งให้เพิ่นได้เห็นชัดๆกว่านี้ ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปนะคะ
นี่นะครับท่านผู้ชม เป็นแผ่นกระดาษตัวเลขปริศนาที่หลวงพี่จบกนะครับ เพิ่นได้ ให้ ผมกับป้าต่อยมานะครับ เป็นเลขปริศนาที่ ถ้าตีเป็นตัวเลขมันมันก็หลายตัวอยู่เนาะครับ นะครับท่านผู้ชม ก็แล้วแต่ บุญวาสนาหรือว่า ผู้เพิ่นตีเลขแม่นนะครับ มีโชคมีดวง มีบุญค้ำกันเนาะครับท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ เป็นหกบ่ครับเป็นหกเป็นเป็นสี่เป็นสองเป็นเจ็ดเป็นแปด อืมกับ บ่แน่ใจครับท่านผู้ชมก็ ลองเบิ่งนะครับอันนี้นี่คือเลขปริศนาของหลวงพี่จบกนะครับท่านผู้ชม ที่ป้าต้อยเพิ่นเคยไปหาตอนนั้นนะครับ ไปหาไปทำบุญที่วัด ใกล้ๆแถวบ้านนี่แหละครับเพิ่นก็ได้ไปพ้ออาจารย์ ว่าเพิ่นอยากได้กุฏิ บ่มีมันมีกุฏิอยู่พุ่นนะ ก็เลยนี่แหละครับก็ได้คุยกันหลายอย่างหลายแนวอยู่เพราะว่า เพิ่งไม่ออกแม่ตนก็หลาย เลยเขียนนี่แหละครับ เขียนเป็นตัวเลขปริศนาให้มาที่งวดที่แล้วก็ผู้ตีได้หนึ่งศูนย์หก สองศูนย์หกก็มีเนาะ ตีบ่ถือก็อ่าคือมันแล้วแต่ผู้ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดเนาะครับท่านผู้ชม คือจังหวัดนี้คือกันนี่ครับนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปเดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงเด้อครับสำหรับคลิปนี้นะ อี พี นี้นะครับก็ช่องมาวิน Channel ป้าต้อยคนมีเส้นก็จะได้กราบลาท่านผู้ชมไปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ ช่องมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์นะครับอ่าพ่อต้องแลคนเดิมอภพล Channel ทีมงานนะครับ ช่องกดติดตามไปด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ